ไหนเรียกแม่ก่อน
แม่
ค่ะแม่ไม่อยู่นอนได้ไหม นอนได้ไหมคะ
ไม่ได้
นอนไม่ได้ ต้องให้ใครกอดกลางคืนต้องให้ใครกอด ให้ใครกอดคะ โอ้โหแปรงฟันบ้างเนาะ ให้ใครกอดกลางคืน ให้ป๊าป๊า งั้นมามีไปร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวมามีมานะ จุ๊บมามีก่อน โอเคงั้นมามีไปแล้ว บ๊ายบายก่อน มามีไปทำงานก่อนนะคะ
ไปเลยดู แผลนี่